ก่อนหน้านี้ของเราเคยเจอปัญหาอะไรไหมคะ
ก็เจอไอ้หัวขาวแล้วก็ใบร่วง
แล้วก็มันมีไอ้พริกมันเน่าด้วยค่ะ ต้นพริกก็เน่า ใบก็เน่าค่ะ
แล้วหลังจากที่เรานำ B-organic Grow มาฉีดกับแปลงพริกผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นเลยครับ ยอดเดินติดดอกดีแล้วก็ดอกไม่ร่วงเลยครับ มันจะเห็นเขียวแล้วก็ใบมันไม่ร่วงเลย
ฉีดปีนี้เป็นปีแรก ยอดก็เดินพริกก็สวย ไม่มีโรคไม่มีเพลี้ยพริกมันจะเขียว มันจะใบไม่หงิกไม่งอ ดอกไม่ร่วง ลูกมันเหมือนมีเงา เห็นเงาเนี่ยสวยมากค่ะ
เราฉีดไปกี่วันคะเราถึงเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
สามวันถึงสี่วัน ตอนยังไม่มาฉีดจะไม่เห็นยอดเดินแล้วก็ไม่เห็นดอก
อืม
แล้วก็พริกก็ไม่พ่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ไม่สวย ดอกมันร่วง แต่พอฉีดไปมาดูแล้วก็ดอกไม่ร่วง
ค่ะ
แล้วก็พริกมันออกเยอะ
แนะนำออร์แกนิกโกนี่เลยครับ ใช้ดีมากเลยครับ พริกดกพริกงาม ยอดเดินดี ติดผลผลิตดี ใช้ดีมากเลยครับ
สวัสดีค่ะพบกับอ้อมและทีมงานบีโกค่ะตอนนี้เราได้เดินทางมาไกลถึงอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะเดินทางมาพบเกษตรกรที่ได้นำบีโกขวดนี้นะคะมาใช้กับแปลงพริกบอกเลยว่าแปลงพริกแปลงนี้สวยมากค่ะติดดอกออกผลและผลผลิตออกมาดกมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะสอบถามเทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้บีโกนะคะกับแปลงพริกแปลงนี้กับเจ้าของแปลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นบอกว่านำ B-organic Grow นี่ค่ะมาใช้กับพริกก่อนหน้านี้ของเราเคยเจอปัญหาอะไรไหมคะ
ก็เจอไอ้หัวขาวแล้วก็ใบร่วงเยอะเลย
ใบร่วงเป็นเยอะไหมคะ
เป็นเยอะอยู่ครับ
แล้วหลังจากที่เรานำ B-organic Grow มาฉีดกับแปลงพริกผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นเลยครับ ยอดเดินติดดอกดีแล้วก็ดอกไม่ร่วงเลยครับ มันจะเห็นเขียวแล้วก็ใบมันไม่ร่วงเลย
เราดูได้จากตรงไหนว่ามันเขียวขึ้น
ดูจากใบข้างบนยอดได้เลยครับยอดมันจะ
อ่าดูดูจากยอดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
คือยอดมันออกมาสวยแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะหรือว่าหลังจากที่เราฉีดพ่น
ใช่ครับ อ่า
B-organic ไป
สวยแต่ว่าก็สวยไม่เท่านี้ครับ
สวยไม่เท่านี้
ครับ
แล้วเราฉีดตัวเนี้ยไปกี่รอบเราถึงได้เห็นสวยๆแบบนี้ค่ะ
ฉีดไปสี่รอบครับ
รอบนี้ฉีดไปสี่รอบ
ครับ
เราเคยเห็นพริกเป็นแบบนี้ไหมคะคุณแม่ตั้งแต่ทำมา
ก็ไม่เคยเห็นค่ะ ฉีดปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็ยอดก็เดินพริกก็สวย ไม่มีโรคไม่มีเพลี้ย
ก่อนหน้านี้มันมีเหรอคะเป็นเยอะไหมคะพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกเชื้อรากับพริก
ค่ะ มีค่ะ แล้วก็มันมีไอ้พริกมันเน่าด้วยค่ะ ต้นพริกก็เน่า ใบก็เน่าค่ะ ก็สบายเลย
นี่พี่ดูได้เลยครับ นี่คือมันเริ่มหยุดแล้วครับ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้คือต้นนี้คือมันมีปัญหา
ใช่ค่ะ
คือมันเน่ามันร่วงอย่างนี้เหรอคะหลังจากเราฉีดไปกี่วันคะเราถึงเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ ครับ สามวันถึงสี่วัน ตอนยังไม่มาฉีดจะไม่เห็นยอดเดินแล้วก็ไม่เห็นดอก
อืมค่ะ
แล้วก็พริกก็ไม่พ่นค่ะ แล้วก็มันไม่ไม่สวย ดอกมันร่วง แต่พอฉีดไปมาดูแล้วก็ดอกไม่ร่วง
ค่ะ
แล้วก็พริกมันออกเยอะ พริกมันจะเขียว มันจะใบไม่หงิกไม่งอ ดอกไม่ร่วง ลูกมันเหมือนมีเงา เห็นเงาเนี่ยสวยมากค่ะ ปีที่แล้วนี่ไม่ไม่ใช้ก็ไม่สวย มันมีลูกงอ แล้วก็มันมันมีสนิมด้วย
แปลงนี้เราเจอบ้างหรือยัง
ยังไม่เจอเลยค่ะ
ยังครับ
งั้นก็แสดงว่า B-organic Grow มันช่วยลดปัญหาพวกเชื้อราลงได้
ใช่ค่ะ หนอนก็ไม่มีค่ะ
แมลง
แมลงก็ไม่มีค่ะ
คุณแม่เห็นอย่างนี้มีความพึงพอใจกับการใช้ B-organic Grow ยังไงคะ
แม่นี่ติดใจเลยค่ะ เราดีใจว่าได้ผลผลิตเยอะ พอปีที่แล้วเราเกี่ยวข้าว ข้าวเราก็งามเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ
อืม
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลย คือเราได้ผลผลิตเยอะขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ติดแปลงเขาเนี่ยมันญาติพี่น้องเขาบอกฉีดยาอะไร ทำไมข้าวมันสวยมากเลย พริกมันสวยมากเลย <laughs> แต่พอเราบอกก็เขาบอกราคามันแพงสู้ไม่ไหว แต่เราติดใจไง
แล้วเราคิดว่ามันแพงไหมคะ เราฉีดแล้วเราได้ผลผลิตอย่างแบบนี้
เราก็
ไม่แพงครับ
ก็ไม่แพง
เราใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ถังสองร้อยลิตรต่อหกสิบซีซี
ใส่หกสิบซีซีเอง ฉีดได้กี่ไร่ถังสองร้อยลิตร
ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่
ค่ะ
งั้นก็แสดงว่ามันประหยัดมากๆเลยใช้น้อยมาก
ค่ะ
แนะนำ Organic Grow นี่เลยครับ ใช้ดีมากเลยครับ พริกดก พริกงาม ยอดเดินดี ติดผลผลิตดีด้วยครับ
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ปลูกพริกนะคะ และอยากได้พริกดกพริกสวยยอดสวยๆออกดอกเยอะๆแบบนี้ แล้วส่งผลให้ได้ผลผลิตดีๆแบบนี้นะคะ ขอแนะนำเป็น B-organic Grow ขวดนี้เลยค่ะ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ทุกส่วนนะคะ สูตรเข้มข้นคูณสอง ที่มีทั้งฟลาโวนอยด์กรดอะมิโนธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองที่พืชต้องการ แล้วเราจะได้ผลผลิตดีๆแบบนี้ค่ะ ต้นสวยใบสวยสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารได้ดีส่งผลให้ติดดอกออกผลเยอะมากๆนั่นเองค่ะ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ปลูกพริกอยู่นะคะ สามารถทักข้อความหรือโทรมาหาเราที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ B-organic Grow ของแท้กล่องสีเขียวผลิตที่เดียวจากบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดเท่านั้นนะคะ ต้นตำรับตัวจริงที่ใครก็แทนที่ไม่ได้ เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้ B-organic Grow ค่ะ
ใช้ดีมากเลยครับ